สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดศรีมุงเมืองนะครับ หรือวัดลวงเหนือเนาะที่ลวงเหนือนะครับ ด้านหน้าก็จะมีสิงห์นะครับ ประตูสิงห์อยู่ตรงนี้เนาะ เดินเข้ามานะครับ ดูสิงห์ นี่นะครับ จุดแรกก็คือ เราต้องเดินลอดท้องสิงห์นะครับ จุดเริ่มต้น ลอดท้องสิงห์สะเดาะเคราะห์นะครับ สาธุขอให้เรา พ้นภัย ภัยอันตรายนะครับร่ำรวยเงินทองเนาะ นะครับ มันจะลอดคู่เลยนะครับ วัดก็จะเปิดเพลงเนาะ นี่นะครับ พอออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอ อ่า พระอุโบสถนะครับ อืม พระอุโบสถสวยๆเลยเขาจะมีตะข่ายป้องกันนกป้องกันอะไรอยู่นะครับ ที่จริงวัดศรีมุงเมืองเป็นวัดเด่นนะครับของของแถวดอยสะเก็ดลงเหนือนะครับรองรองจากวัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะครับ เหมือนจะเป็นวัดเมืองหรือเมืองยองอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะอืม พอเดินเข้ามาก็ไปเจอ ผ้าบัวเข็มนะครับ เป็นหน้าที่การงานเลื่อนยศเนาะ บูชาผ้าบัวเข็มนะครับ นี่นะครับผ้าบัวเข็ม <coughs> ปอนถ่ายอย่างนี้ให้ดูก่อน เผื่อทุกคนจะได้กราบไหว้บูชาพระบัวเข็มเนาะ เป็นหน้าที่การงานเลื่อนยศนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นขายที่ดินนะครับ ขายที่ดินก็มาขอพรกับ นาค องค์นี้ได้นะครับหรือว่าหายจากโรคภัยนะครับ หางพญานาคก็อยู่ตรงนี้เนาะ อ๋อแล้วก็มี นะครับ ก็โชคลาภเงินทองเนาะ นะครับ เดินวนขวานะครับ บูชาพระเข็มทองนะครับขายที่ดินได้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ หายจากโรคภัยนะครับ ไม่มีโรคไม่มีภัยเนาะ โชคลาภเงินทองนะครับไหลมาเทมานะครับหน้าที่การงานเด่นขึ้นนะครับมาขอพรได้นะครับที่วัดศรีมุงเมืองลงเหนือนะครับ หลังจากที่เรา บูชาพระเข็มทองเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พระวิหารกันนะครับ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ซุ้มประตูพระเจ้านอนมานะครับ เห็นไหมก็จะมีองค์เทพเล่น iPad ด้วย นะครับ ข้างในก็จะเปิดเพลงอ่อนๆนะครับ หรือว่าเขาสวดจริงก็ไม่รู้ นะครับเจอพระด้านหน้านี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นพระประจำวันเกิดเนาะ นี่คือด้านในนะครับ จะไม่ใช่ล้านนาจ๋านะครับ ก็เป็นเมืองเมืองลื้อ เมืองลื้อนะครับ นี่นะครับ ขอซูมให้ดูเนาะ วัดศรีมุงเมืองนะครับลงเหนือดอยสะเก็ดนะครับ นี่ครับหลังจากเราไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราดูภายในพระวิหารกันนะครับ ข้างในจะมี พระพุทธรูปปาง ไม่แน่ใจนะคะเต็มกำแพงข้างๆเลยนะครับ ก็จะสวย ไปเราจะออกไปเดินดูโซนอื่นๆก่อนของวัดนะครับ นี่นะครับ องค์พระวิหารสวยๆเนาะ อันนี้เป็นหอธรรมกลางน้ำนะครับ หอธรรมกลางน้ำปรมาจารย์เนาะ นี่นะครับ แต่ก็ปิดอยู่นะครับ เดินอ้อมไปด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ สวย <coughs> ล้อมรอบพระวิหารก็จะมีพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ รายรอบพระวิหารเลยนะครับ ก็เป็นพระเจดีย์สิบสองราศีนะครับ นี่เห็นไหมพระวิหารเขาด้านนอกจะเป็นสีขาวนะครับ มีพระพุทธรูปอยู่ตรง อ่าตัวกำแพงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ <coughs> เป็นวัดที่ใหญ่กว้างขวางนะครับ พระธาตุเจดีย์นภีศรีพิสารมงคลนะครับ ชื่อเต็มของพระธาตุนะครับ อืมก็จะมี องค์นี้เฝ้าอยู่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นไทยลื้อนะครับ ออกจะเป็นสไตล์ไทยลื้อเลยเนาะ ปิดไหม น่าถอดรองเท้าเหรอ นี่นะครับ พระวิหารนะครับ สวย <coughs> นี่องค์รูปปั้นก็จะประมาณนี้นะครับ ปอนเดินวนพระวิหารครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะร้อนร้อนหน่อย เพราะไม่ให้ใส่รองเท้านะครับ ครับเดินวนต่อนะครับ ตรงนี้ก็มีองค์ของเสด็จพ่อรอเก้านะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะมีพระธาตุอยู่แล้วก็มีนี่นะครับ ระฆังเล็ก นะครับปอนไม่ตีเนาะ ก็จะมีพระธาตุจำปีเกิดองค์เล็กนะครับ อยู่แถวนี้เนาะ นี่นะครับสวยมากขอบอก โอเคสำหรับทริปเที่ยววัดศรีมุงเมืองปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ เดี๋ยวปอนพาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับสวัสดีครับ